มาแฟลตสิบเก้า เดี๋ยวเราเอาข้าวเอาไข่นะครับมาแจกให้กับชุมชนแฟลตสิบเก้าถึงยี่สิบสองคนเป็นโควิดเยอะมากกักตัวเยอะมากนะครับก็ได้ของบริจาคมาจากคุณพลและเพื่อนๆเป็นล็อตไข่นะครับแล้วก็เดี๋ยวข้าวสารของพี่อุ๋ยกับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาแจกให้ในวันนี้นะครับระวังหลังหักนะครับค่อยๆยกนะครับ เส้นทางก็เดินเดินง่ายมากเส้นทาง ใส่หลายคันหน่อยก็ได้เดี๋ยวรถมาพังล้อหลุด ล้อมันจะพังไหมครับพี่ ครับครับ กำลังเผาวันนี้ด้วยคนหนึ่งโอ้ ครับ โอ้ย ติดโควิดตาย ติดกันเยอะเลยใช่ไหมพี่ที่แฟลต
ใช่ใช่ครับชั้นหนึ่งก็ บางบ้านก็ยกครัวอย่างบ้านผมก็ยกครัว เจ็ดคน
บ้านหนึ่งอยู่เจ็ดคน
ใช่เพราะมันมันแยกกันอยู่มากกว่านั้นไม่ได้
มันตอนนี้มีผู้บริจาคเข้ามาสมทบนะครับเป็นข้าวกล่อง แล้วก็มีเครื่องดื่มน้ำดื่มเยอะแยะเลยมีคุณจุ๋มคุณกี้และเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับขอบคุณครับ
นี่นะ ขอบคุณมากเนาะ
ครับผมขอบคุณพี่อุ๋ยขอบคุณคุณกี้ขอบคุณคุณจุ๋มนะครับแล้วก็ คุณพลนะครับทีมเซลล์เนสเล่เนสเล่
ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยไข่ข้าวสารแล้วก็ของใช้ส่วนตัวต่างๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับเอ่อเป็น ของช่วยเหลือผู้ที่ติดโควิดนะคะ ก็ช่วยเหลือได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ ใช้ได้ได้กินได้ใช้หลายวันเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ยังคงรับอย่างต่อเนื่องนะครับ มีประชากรมีผู้คนที่ยังต้องกักตัวอีกเยอะมากๆเลย ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะติดไหมเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในบ้านแล้วก็ขาดอาหารกันงานไม่มีเงินไม่มีนะครับ ผู้ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ สนใจอยากร่วมส่งของบริจาคเข้ามาได้นะครับ นอกจากจะส่งเข้ามาแล้วเนี่ยยังสามารถช่วยประชาสัมพันธ์ได้ด้วย อันนี้คืออยากให้ทำมากๆเลย ก็จะแจ๋วมากๆเลยครับ เราอาจจะไม่ได้ส่งก็ได้นะครับ แต่ว่าแค่เราประชาสัมพันธ์บอกเพื่อนบอกคนรู้จักละกันโพสต์ใน Facebook ก็ได้ครับ ว่าที่เนี่ยขาดแคลนอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าใครพอจะมีส่งมาได้ที่ชมรมสุขภาพคลองเตยนะครับ เดี๋ยวผมลงที่อยู่ไว้ให้ แล้วก็เราสามารถที่จะได้ส่งของมาตามคำแนะนำตามในในโพสต์นั้นได้นะครับ ก็จะช่วยชาวบ้านได้อีกเยอะแยะเลย ยิ่งโควิดเราควบคุมได้ดีมากแค่ไหนนะครับ เราทุกคนนะครับจะได้กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับ จะได้เดินทางต่างออกต่างจังหวัดไปทำงานหาเงิน หรือไปเที่ยวได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติได้สักทีนะครับ ก็ช่วยช่วยกันคลัสเตอร์คลองเตยเนี่ยชุมชนคลองเตยคนอยู่เกือบแสน ยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ ติดหมดเลย ขอบคุณเลยนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องไปบังคับพี่ เดี๋ยวเขามาดักตีหัวผม